อัปเดตด่วนจากรั้วโอลด์แทรฟฟอร์ดที่อาจทำให้ตลาดนักเตะของแมนยูไนเต็ดขยับแบบเซอร์ไพรส์ล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังตกเป็นข่าวว่ามีโอกาสคว้าตัวจอห์น วิคเตอร์ นายทวารชาวบราซิลวัย 29 ปี จากโบตาโฟโกหลังจากเกิดปัญหาใหญ่ในแคมป์ซ้อม เมื่อองเดร โอนาน่ามือหนึ่งของทีมได้รับบาดเจ็บที่แฮมสตริงระหว่างซ้อม และคาดว่าจะพลาดช่วงปรีซีซั่นราว 6-8 สัปดาห์ ยิ่งไปกว่านั้นยูไนเต็ดเสริมทีมในซัมเมอร์นี้ได้ค่อนข้างล่าช้า โดยมีเพียงมาเตอุส คุนยากองหน้าทีมชาติบราซิลจากวูฟที่เป็นนักเตะใหม่เพียงรายเดียวเท่านั้นในตอนนี้ ดังนั้นแมนยูไนเต็ดอาจจำเป็นต้องเร่งหานายทวารรายใหม่ มารับหน้าที่แทนในช่วงที่โอนาน่าพักฟื้น และชื่อของจอห์น วิคเตอร์ก็กำลังมาแรงสุดๆ ตามรายงานจากโก เมื่อวันที่ 12 กรกฎาคมที่ผ่านมา โบตาโฟโกพร้อมขายวิคเตอร์ในราคาค่าฉีกสัญญาเพียง 6 ล้านปอนด์ วิคเตอร์ถือเป็นผู้รักษาประตูประสบการณ์สูงในลีกบราซิล และยังเคยติดทีมชาติบราซิลมาแล้วด้วย แม้จะไม่ใช่ชื่อที่แฟนบอลรู้จักในวงกว้าง แต่ก็ถือว่าไว้ใจได้ ขณะที่ผีแดงก็ยังตกเป็นข่าวกับเอมิเลียโน มาร์ติเนสจากแอสตันวิลล่า แต่ดูเหมือนว่าดีลนั้นจะยังไม่คืบหน้า ด้านโบตาโฟโกเองก็ไม่รั้ง เพราะพวกเขาเตรียมเปิดทางให้มาเตอุส เมนเดส นายทวารวัย 26 ปี จากแอตเลติโกมิเนโร ที่ตอนนี้เล่นให้อเมริกามิเนโรแบบยืมตัวมาสานต่อแทน งานนี้ต้องรอดูว่ายูไนเต็ดจะตัดสินใจเดินเกมเร็วเพื่อปิดดีลนายทวารรายนี้หรือเปล่า เพราะเวลานี้ตลาดนักเตะเริ่มขยับแรงขึ้นเรื่อยๆแล้ว แฟนๆแมนยูมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ เขาขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ